สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้อง <laughs> มาอีกแล้วครับหวยนี่ มาใส่หวยปลาหลายๆดีกว่า ก่อนหน้านั้นเขาใส่มาสุดนี่แหละ เมื่อที่ได้ปลาบูตัวหนึ่ง วันนี้มาลุยต่อครับ ใส่ไปมันสุดหวยเลย เข้ามาท่านได้ใส่ไป ขี้เดียนแห่งแรงครับโอ้ พี่น้อง หายากขี้เดียน มันมีคนมาใส่เบ็ดโฟคนมาใส่เบ็ดโฟมจ้ะ นั่นพี่น้องมีเบ็ดโฟมอันหนึ่งอยู่หัน เขาเจ้ามาใส่ไปแล้ว ลืมกู เอาของเขาต่างหาก เด็ดมาแค่สี่สิบหลังพอครับ หาเหยื่อบ่ค่อยได้หรอ ใส่หลายบ่ได้ เมื่อยหาเหยื่อ มันหาง่ายๆนะครับขี้เดียน ก้นดินแห้งๆ เพื่อสิได้ ยากว่าสั่น บ่ได้เอามาหาสิบหลัง เอาออกสิบหลังน่าจะเหลืออยู่สี่สิบครับ ไปพี่น้องลุย ตรงไปนี่แหละครับ ปลาบอน ท่านได้ใส่มาหอดนี่เที่ยวได้พี่น้อง มันขี้เดียน บักหลายตัว ใส่ยางห่างเลยครับ หลังสุดท้าย เบ็ดสี่สิบหลัง ผมนับมา เบ็ดมีห้าสิบ ปลาบางยี่ไก่ เมื่อนั้นเสื้อมาหอดนี่ นู่นนี่แหละ ก็ใส่เลยมาอีกนิดนึง เอา เอามาลุ้นกันครับ แดดฮ้อนไว้ถ้าฝนตกมานี่ ฮ้อนคัก แค่ข้างๆได้ช่วงเสียท้าย เหยื่อก็หายากปลายิ่งหายากครับ บ่มานไปในช่วงนี้พี่น้อง แต่ก็ใส่ซุมือคือเก่าละครับ บ่ต้องห่วง กดติดตามไปเลย ผู้ใดมักชื่นชอบ การหาอยู่หากิน แบบบ้านเฮา โอ้ย หญ้าก็ตาย เขาก็ตาย แล้งหลาย สวัสดีอ่าสวัสดีสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับโอ้ยโฟมเข้าไป เมื่อกี้เจอคนใส่เบ็ดโฟมเพื่อนครับ อยู่ทางพูนทาง ทางที่เราเคยใส่ เอามาใส่น้ำก่อนเฮ้ยหลังนี่ไหม ที่จมเลยพี่น้อง เห็นไหม โอ้โห โอ้โหไอ้ไหลครับ มาแล้ว ปลาไหล อันโฟมเขาเอาใส่ ลืมกู้ หนึ่งแต้มนะครับผม ได้แล้วแต้มแรก เหี้ยงตรงนี้ บ่คือช่วงแรกๆครับมาใส่แถวนี้ ปลาถึกดีครับ นี่ครับใส่ดูละ ไปพี่น้อง เดี๋ยวถือไทยมั้งครับผม เสียง เสียงดิ่นจักอยู่ไสครับว่ากัน บ่ฮู้ว่าหลังใด มันปลาถือคือ ปลาบ่อนซื่อๆบ่นี่ คือมีหลังใดดิน ใกล้หมดแล้วเด้ครับเนี่ย ไปหากินทางอื่นแล้วล่ะพี่น้องบ่ค่อยถือละทางนี้ เดี๋ยวโดนๆค่อยกลับมาใหม่ ไม่เป็นไรตัวเดียวเนี่ยหรอวะ บ่ถือครับผม นี่แต่เสียงดินปลาบ่อนซื่อ ปลาบ่อนซื่อๆนะครับ เออบ่ถือ ใกล้หมดละ โอ้ย เป็นตาถือครับว่าถือครับ เบิดละพี่น้อง เบ็ดเบิดละครับ คุ้มค่าเมื่อไอ้ก้นขี่เดียนเลย ปลาไหลตัวเดียว เบิ่งครับผมเลย เมื่อแรงก็ได้ปลาบูตัวเดียว ขี้ลายครับอยู่ ขออภัยหลายๆครับผม บ่หมานครับพี่น้อง สองสามมือวันนี้ เบ็ดบ่หมานเลย <coughs> เมื่อย บรรยากาศยามเช้าๆนี่แหละครับผมหาอยู่หากิน ยามบ่หมานเป็นสิล่ะ มือหมานเท่ากับหมานอยู่ดอก บ่ได้ปลาล่ะมันเมื่อยเลยพี่น้อง เมื่อยเลยบ่หมาน เปลี่ยนทางใหม่แล้ว หากินทางใหม่ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปไม้ใด แหล่งแห่ง แรงหลายก็หากินลำบาก ไปพี่น้องขอบคุณหลายครับผม ปลาไหลตัวเดียว ขอโทษขออภัยหลายๆ